อันนี้เป็นเมนูแนะนำไปยนะหรือเรียกง่ายๆว่าปะวอ
กราบสวัสดีครับทุกคนเจอช่อง The Auns นะครับทุกคนก็วันนี้ผมเจอร้านที่แบบว่าร้านที่ว่าเด็ดนะครับผมเด็ดสำหรับผมนะแต่ว่าคือผมแบบคือเห็นชื่อร้านก็คือแบบถูกใจรีบเลี้ยวเข้ามาเกือบเบรกไม่ทันแต่เมื่อกี้คือแบบ คือแบบทำไมต้องพูดคือแบบด้วยว่างงตัวเองทำไมต้องพูดคือแบบด้วยว่า นั่นแหละผมเจอชื่อร้านเขานะคือแบบชื่อร้านเขานี่เก๋มากแล้วก็แบบผมก็เลยเลี้ยวเข้ามาอยากจะดูว่าเมนูเขานี่คือแบบมันจะเก๋เหมือนชื่อร้านไหมก็คือผมไม่ต้องรอช้าทุกคนนะคือตอนนี้ผมอยากจะอยากจะกินอยากจะดื่มอยากจะรับประทานทุกคนอยากจะเสวยทุกคนนะไม่ต้องรอช้าดีกว่าไปไปไปเข้าไปที่ร้านเขาดีกว่าฮะ เฮ้ยทุกคนนี่คือสิ่งที่ผมถูกใจอยู่ตรงนี้ทุกคนนะเนี่ยผมผ่านมาแล้วนี่คือผมถูกใจสิ่งเนี้ยคือผมผ่านปุ๊บผมเห็นชื่อร้านผมรีบเบรกเลยทุกคนนี่โกโก้เกดาปะดอนะครับผมไอ้คำว่าเกดานี่แปลว่าปะดอนะครับผมส่วนปะดอก็คือชื่อคนนะทุกคน เอ้ยเกดาไม่ใช่ <laughs> กึดาไม่ใช่แปลว่าปะดอกึดาแปลว่าร้านนะครับผมก็คือโกโก้ร้านปะดอนะฮะคือที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือเมนูเขาครับผมทุกคนเมนูสามนี่คือแบบระดับความเข้มปะดอก็คือชื่อร้านก็เลยนะครับผมปะงอ อันเล็กๆเลยนะนี่ปะจูอ่าอันนี้แบบเข้มข้นน้อยที่สุด ไม่ <laughs> ต้องรอช้าเดี๋ยวทุกคนเราไปเข้าร้านกันดีกว่าไป ครับ
อันนี้เป็นเมนูแนะนำไปยนะโกโก้นมสดสตรอเบอรี่
อ่าฮะ
หรือเรียกง่ายๆว่าปะวอ
<laughs> ปะวอ
ใช่โอ้
ถ้าปะวอได้ดูคลิปนี้เนี่ยนี่คือปะวอนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวดูชื่อทุกปะวอ
ถ้าโกโก้อย่างเดียวมีสามระดับครับมีระดับปะดอปะงอปะจูปะดอนี่เข้มข้นมาก ปะงอนี่เข้มข้นพอดีปะจูนี่หวานละมุนฟินโกโก้อันหวานที่สุดเอาใจใส่หวานเลยอันนี้
นอ
ใช่
สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์
คือแบ็คเต็มเลย นี่ขายไงไป
อันนี้แก้วประมาณอันนี้
เนบเนบไว้ที่แบกก็ได้ฮะ
ได้ได้ได้ร้าน
ไงฮะ
ร้านของเราจะมีสองแก้วด้วยกันนะครับ
เอาสองแก้ว
อ่า
อ๋อ
เออสองสองก็คือสองระดับเออราคาหมายถึงว่าราคาอ๋อราคาก็คือแก้วนี้แก้วแก้วอันนี้ก็เรียกว่าแก้วเล็กเออ
เอาราคา แก้วเล็กยาว
อ่าแก้วเล็ก
แต่ยาว
แต่ยาว
<laughs>
<laughs> แล้วก็จะมีแก้วใหญ่นะครับ
อ๋อแก้วใหญ่
อ่ามันมีแก้วใหญ่แก้วเล็กราคาถ้าในสามระดับเราจะขายอยู่ที่สามสิบบาท
เอาสามสิบบาทอ่า
อ๋อ ถ้า เอ่อแก้วใหญ่เราจะขายอยู่ที่สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทนะฮะ
อ่าแต่ถ้าเมนูแนะนำ
แนะนำ
เมนูแนะนำก็คือแก้วเล็กเราจะขายอยู่ที่สามสิบห้าบาท ถ้าแก้วใหญ่เราจะขายเราจะขายอยู่ที่สี่สิบห้าบาท
อืมสี่สิบห้าบาท
ก็คือเมนูปะวอที่แบร์บอกเมื่อกี้โอเค
อ่าเมนู <laughs> เมนูปะวัวนะทุกคน
ครับผม ใช่ครับ
<laughs> โอเคผมสั่งเอางี้กันแบร์อยากให้ต่อกินอันไหนแบร์จัดมาเลยฮะ
งั้นผมขอ
ผมไม่รู้สั่งอะไรเหมือนกัน
ผมขอแนะนำเมนูปะวอนะครับ
อ่าได้ได้
เพราะเป็น signature ของร้านเราก็คือเมนู
โอเคได้ได้
วอรี่นะครับโอเครอสักครู่ครับผม
โอเคครับผม <laughs> โคตรปั่นนะทุกคนดูชื่อ <laughs> มีอะไรมีอะไรบ้างนะปะดอปะงอปะจูปะวอทุกคนนะแกผมเดี๋ยวรอแบร์เขาทำเสร็จแล้วก็ มาชิมกันทุกคนนะคือแบบโหอยากกินมากเลย signature ของร้านเขาอะโอเคไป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 เพื่อทุกคนได้แล้วนะทุกคนนะคือแบบว่าอันนี้เป็นเมนูแนะนำทุกคนนะ อืม อืม สตรอเบอรี่เน้นๆทุกคนคือแบบเต็มปากเต็มคำอ่ะ เค็มเค็มสุดอ่ะคือถูกใจสายโกโก้ทุกคนนะโกโก้กับสตรอเบอรี่นี่คือแบบ เข้ากันมันตัดกันไง รสชาติก็เลยแบบ balance โอ้อร่อยอร่อยลองดูโกโก้ข้างบน สดชื่นอ่ะคือทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ครับผมกดไลค์ดูคลิปต่อไปกด subscribe กันเลยลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง The Auns สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม
Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock.